เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดโสมนัสวิหาร ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พันเอกหญิงคุณหญิงวารุณี อมาตยกุล แล้วทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ โอกาสนี้ทรงฟังสวดพระอภิธรรมศพ พันเอกหญิงคุณหญิงวารุณี อมาตยกุล ซึ่งเป็นบุตรีของร้อยเอกหลวง วิทูลสถลกิจ ทองอยู่ อมาตยกุล กับนางเรียง อมาตยกุล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัย และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาเตรียมแพทย์ สอง ปี และมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์อีก สี่ ปี จากนั้นไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร และกลับมารับราชการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แผนกเอ็กซเรย์ ด้าน Radio Diagnosis ภายหลังได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา และกลับมาเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ สอนแพทย์ที่จะไปเป็นแพทย์ทางการวินิจฉัยด้านเอ็กซเรย์ นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่กองแพทย์หลวงสวนจิตรลดา หลังเกษียณอายุราชการเป็นอาจารย์พิเศษ สอนอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และโรงพยาบาลทหารผ่านศึก พันเอกหญิงคุณหญิงวารุณีอมาตยกุลถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี